หลงก็หมดสภาพแล้วมีตังเออพี่หลงก็แก่แล้วดาวมึงเชียร์เขามึงเชียร์เขา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโกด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  น้ำหมา สวัสดีครับ <laughs> สวัสดี FC นะ จักรเลนคุณไปไหน คุณมานั่งหัวเราะตาเลือนบ่นี่
จะเริ่มหมดสภาพ
ฮะ
เฮ็ดบาปพ่อใหญ่เฮาอยู่สิวะ
โอ้
บ่ได้เฮ็ดบาปพ่อเลินแท้ไหมเบิ่งลูกชายเขาสดชื่นสดใสอยู่
โอ้ มาดูลูกชายของเขา
ดูสภาพดูสภาพ
อันนี้ลูกชายของพ่อลืนนะ เรามาดู สภาพของพ่อลืนเขาครับ
ตาลิสนจะเบะอากาศ
หลังเมื่อเช้าเรา
วิ่งวิ่งเหนื่อยวิ่งเหนื่อยวิ่งเหนื่อย
ซ้อม โอ้
หมดสภาพ
ดูครับ
พี่ตาลิสนแท้
โอ้ย หมดสภาพเลย
โอ้ดูคุณพ่อหมดสภาพแต่ลูกชายยังเกี้ยวกาดอยู่นะคะ FC ดูค่ะลูกชายยังเกี้ยวกาดอยู่ ลูกชายยังเกี้ยวกาดอยู่ ลูกชายยังไม่หมดสภาพนะครับ ยังมีฤทธิ์มีเดชอยู่เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยหมูดาว
มีตังระวัง มีตังระวังดีๆมีตัง
หมูดาวทำอะไร อันนี้เขาชื่อมีตัวไหนมีตัง
หลง
มีตังสีขาว
ตัวดังๆมีตัง
เอาว่าตัวดังมีตัง
ใช่
พี่หลงไม่มีตังครับ
อันนั้นหลงมีตัง
พี่หลงไม่มีตัง พี่หลงหลงทางครับ
หมูดาว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วจะเตะหมา
ระวังนะมีตังระวัง
ผูกพลัง
เตะ
นะมี
กัน
หมานะครับ
ตัง
เลย
โจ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 หนึ่งดอกมีตัง สองดอกมีตัง บอกแล้วว่ายังไม่หมดฤทธิ์
เฮ้ย
โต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 
เฮ้ย ขนาด พาพ่อเลินไปวิ่งซ้อมงานช้างมานะครับยังคึกคักอยู่
อุ้ย
อันนี้ปอกคอหมูดาวบ่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ปลอกคอหมูดาวอยู่นี่แขวน
อันนี้ของใคร
ไหน
หาแล้วอันนี้
นี่
อันนั้นมันขาดโอ้โห
อ๋อขาดแล้ว
เป็นไงอ้วนโอ้ ชุดใหญ่เลยโอ้
ลง
หมูดาว
อันนี้ก็หยอกกันจ้าคนเขาอิจฉากับอิจฉาเบิ้งว่ะเบิ้งว่ะเบิ้งว่ะคนนั้นน่ะ
หมูดาวอิจฉาไม่มีเพื่อนเล่นนะ
โอ้ยเดี๋ยวพอเริ่มหายพอเริ่มกำลังเหนื่อยๆนอนหลับ
เฮ้ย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 หมูดาวเป็นไรเฮ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้คนอิจฉาคนมี เอาละเตรียมตัวหลบเราหลบกันเป็นแถวครับโอ้เราหลบกันเป็นแถว
เฮ้ย
อันนี้คุณแม่อยู่ตัวเดียว
โอ้
ไล่ไล่
มีตัง มีตังอย่าหลอกล่อมีตัง
หมูดาวหมูดาว
เฮ้ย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 
ขาหลังถึงแขนพี่อุ้ยแล้ว
ระวังเด้อ
ระวังนะพ่อจะ
เออ
ระวังนะ
เออ หมูดาวกำลังคลั่งนะครับ
นะครับโอ้โห
ระวังอย่าถึงแม่นี่เราที่แม่นะ
กำลังคลั่งเลย เฮ้ยเฮ้ยโยนไม้
มีตัง มีตัง ผมมี หาคนมีคู่แล้ว
นี่มาดูความน่ารักของ
ตาดูลูกชายนะคะคุณพ่อสลบ
พายดาวมงคลนะครับ
หลังจากที่พาหมูดาววิ่งเมื่อเช้า
เฮ้ย
นี่ตัง
<laughs> ไล่หมา หมูดาวไล่หมา
นี่ตังนี่กัดเอาดีก็คอยไว้
เฮ้ย
ตัง ระวังน้องดาว
หูพึงหูพึง
คุณน่ะอย่าจูจีกันบ่อยน้องดาวอิจฉารู้ไหม คุณน่ะต้นน้อยเพิ่นมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต้นโชว์แล้วเต้นโชว์แล้ว
พี่หลงเขาเมื่อยแล้ว
ดาวเต้นโชว์แล้วหมูดาว
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่หลงเขาหมดสภาพแล้วมีตังเออพี่หลงเขาแก่แล้วดาวมึงเชียร์ไหนเขามึงเชียร์ไหนเขา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโกรธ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 
คือเห็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาวเฮ้ย
มีตัง
หลงไปคุณหลง มีตัง
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยกัดงวงวิ่งแล้วอุ้ย
ไป
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ๊เอ๊ะ
โหดร้ายมากเลยอ่ะ
แทนที่เขาไปซ้อมวิ่งมาเขาจะเหนื่อยเขาจะนอนแต่น้องดาวดันมาตกมันเฉย
เฮ้ย ไอ้นี้หยอกกันเฉยเลยอ่ะ
โอ้กอุ้ยสวบแม่
ก็ว่าเออจะมีตังเออจะมีตังเนาะ
ตะเลิด ตะเลิดแล้ว ตะเลิด
โอ้ยอย่ามาสวบไปนั่นนั่น
นั่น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 
นั่นนั่นนั่น
ก็บอกว่าแม่เรียกจะมีตังไง คนเขาจะเล่นมีตังมีตังอยู่
อุ้ยไม่มีใครสนใจหมูดาว ดาวอึบอึบดาวอึบ อึบแล้วอึบ
ก็มีตังชอบเห่า
อึบแล้วดาว เมื่อกี้ดาว
ไม่มีอะไรมาล่อหรอก
ยกดากเฉยเลยยกตูดนะ
เขาเครียดเองเขาเครียดเขาเลยลงลง
อิจฉาคนมีคู่ค่ะคนอิจฉาคนมีคู่
ลงลง ลง ลงมานี่เร็ว
เขาไปซ้อมกันเขาเมื่อยเขาจะนอนกันนะลูกพี่แสนคูณเขาก็นอน มันจะพ้องขึ้นมาตกมัน
ลงลงมานี่
โอ้เงืดหลายวันลูกชายเป็นไงเริ่ม
ลงมา
แต่คุณพ่อนะคะเราไปดูสภาพคุณพ่อนะคะคุณพ่อหมดสภาพนะคะ
ลงมาเล่นกับดาวหน่อย อุ้ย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 
คุณพ่อก็นอนหลับ
อุ้ย
ลงลง มานี่เร็วมานี่เร็ว
เฮ้ย อะไร
พ่อหมดสภาพนะคะส่วนลูกชาย
หมูดาว เสียงก่อนครับก่อน เอ๋เห็นก็เห็นนี่นะเห็นของกินนะ
เห็นของกินเห็นของกิน
ครับก่อน
โอ้
ครับ ครับเสียงดังๆหมา
เอออย่าหยอกกันน้องคึกน้องคักนะแม่
อ่ะ บ่กินจริง
หมาครับทำไม
โอ้หมาครบ
หมาครบ
มาครบมาครบ
หมาครบ
อะไร
ละเมอเนยละเมอหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ก็อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยจัดกันแล้ว
เอาเลยน้องมานี่น้องน้อง มานี่ เอาเลยเอาเลยน้อง
อันนี้จะไปหยอกกัน
เจ้าคือหมดสภาพของแต่พวกนี้เลย มือเศร้าเว้ย นายสี่วันคือว่าเจ้าที่ตายว่าเจ้าจะเขาโรงพยาบาล
ไปแล้วไปแล้ว ยอมเลยครับไม่หลับไม่นอนเลยนะหมูดาว แสนคูณเราเมื่อวานนะ น้องแสนคูณเรานี่ มาถึงบ้านครับนอนพักเลย แต่ว่าหมูดาวมาถึงบ้านไม่เคยนอนนะรอกินอย่างเดียวนะครับ เอา
แต่ว่าซื้อที่ใส่ได้วันนี้เบิ่งเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย
มันติด
แม่แป้งอยู่ไกลมากเลยแม่แป้งอยู่หน้าบ้าน ดาว อุ้ยทำใสแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาพี่น้ำว้ากันดีกว่า ไปดูน้ำว้าก่อนเอาทำ หาพี่น้ำว้าก่อน วันนี้ ไม่มีแดดออกเลยนะครับ เฮ้ยทำไมสอง ตัวนี้ทำไมมากัดกันอยู่ที่นี่ <coughs> น้ำว้า โอ้ เดินมาโยนไม้มาเลย โยนไม้ใส่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้ำว้าโยนไม้ใส่ม้านะครับผมเดินมาพอดีเลย วันนี้สาวน้ำว้า ยืน ชิวๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับไม่มีแดดนะครับ ท้องฟ้าสดใสสวยงาม <coughs> กินหญ้าไม่หมดเลยนะครับ <coughs> มันกินหญ้าไม่หมดครับ นะ ว้า เดี๋ยวเราจะไป ตัดหญ้าหาอาหารแล้วนะครับก็ฝาก FC กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ